วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เยอะเข้าไปอีกมันก็ยิ่งเครียดหนักไปด่าเท่าไหร่เดชาก็ยังไม่เจ๊ง นะมีคนจะส่งของขวัญมาให้เดชาก็หัวเราะจุกรู จุกรู จุกรูเดชามันก็หัวเราะเยาะอีก ทั้งที่มีคนไปร้องเรียนมันญาติมัน เสนอข่าวเขาใหญ่โตเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะส่งของขวัญให้มันปีหน้านี่เดชาต้องติดคุกแล้วเดชาว่าไงจุกรู จุกรูแล้วเราเป็นไงเราก็เครียดอีกแล้วทำไงก็ด่าเขาอีกด่าเขาอีกเครียดหนักเขาอีกมะเร็งแดกสุดท้ายตายตายเพราะอะไรเครียด ความดันก็ขึ้นเบาหวานก็มา โอ้ชีวิตคนเราเนี่ยแม่งทุกข์จริงๆเลย คนไหนที่มีความสุขนะเขาดูนะเสาร์อาทิตย์พาลูกพาเมียไปเที่ยวไหน นะไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์เนี่ยบ้านผมติดซาฟารีเวิลด์เนี่ย นะครับมาเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจไปอะไรกันทำมาหากินเลย แล้วเอา มีคนถามพี่ทำอะไรครับนั่งด่าเดชาครับแล้ววันๆน่ะด่าเดชาครับ ชีวิตมันทำไมไม่เอาเวลาไปทำมาหากินเนี่ยนะครับนะมาด่าผมไม่ได้อะไรนะครับแล้วยิ่งด่านะมันก็ยิ่งขำแล้วคนดูมันนะมากขึ้นทุกวัน อ้าวไหนบอกว่า พอด่ามันปุ๊บทัวร์มันลงเนี่ย FC มันหายหมดเลย เขาจะหายไปไหนแล้วก็อยู่เหมือนเดิมเพราะเดชาก็เป็นคนฮาจุกรู เดชาฟ้องใครไหมไม่ฟ้องแล้วครับ เดชาไม่ฟ้องใครเลยนะครับเพราะอะไรมันมองว่าอะไรไม่มีราคา เดชามันมองว่าพวกนี้ไม่มีราคาแล้วฟ้องไปก็ไม่มีตังค์จ่าย นะฟ้องไปก็ผมไม่มีตังค์จ่ายครับเอาแล้วทำไมมาด่าผมล่ะ ผมกินเหล้าหนักไปหน่อยครับโดนคนอื่นปั่นหัวครับ คือชีวิตคนเรานะครับพี่น้องครับ นะ พยายามคิดอะไรที่มันบวกสร้างสรรค์ไม่ชอบก็ไม่ไปดูเขา อย่างผมเนี่ยผมก็ชอบการเมืองนะคนไหนไม่ชอบผมก็ไม่ดูนะ นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบจที่อุดรธานีระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน ใครเลือกเพื่อไทยชอบทักษิณก็ไปเลือกเขาทักษิณก็เป็นแนวรุ่นเก่า นะ30 บาทรักษาทุกโรคนโยบายลดแลกแจกแถม นะแจกนู่นแจกนี่นะครับถ้าชอบประเภทแจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวประชานิยมก็เลือกทักษิณถ้าชอบแบบมีอุดมการณ์ ก็เลือก พรรคประชาชนพรรคส้ม ผมก็ขออนุญาตพูดกลางๆ จะครับ ถ้าชอบ ชอบพรรคส้มก็เลือกผู้สมัครของพรรคประชาชนแต่ถ้าเลือกชอบแบบสไตล์ทักษิณแจกนู่นแจกนี่ประชานิยมแจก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 อย่างเดียวก็ ทักษิณก็แล้วแต่ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาแจกนะก็คงจะต้องกู้มาแจกนะเพราะว่านั่นประเทศเราจนแต่ใจถึง นะจนแต่ใจถึงอ่ะ นะจนแต่ใจถึงก็กู้มาแจกไม่เป็นไรแล้วครับชอบไหม ใครเคยได้คนละหมื่น ได้คนละหมื่นหรือยังล่ะทักษิณก็พูดนะ อายุ60เอาไหมคนละหมื่นเนี่ยนะเพราะว่า ถ้าใครชอบแบบนโยบายแบบป๋าก็เลือกทักษิณเนี่ยแจกอย่างเดียว นะครับแต่วงเล็บนะเงินที่เอามาแจกเนี่ยไม่ใช่เงินของทักษิณนะเงินใครฮะเงินภาษี เงินภาษีเงินใครอ่ะก็เงินพวกท่านทั้งหลายเนี่ยก็เอาเงินพวกท่านมาจ่ายมาแจกพอแจกเสร็จแล้วไง ก็ต้องใช้หนี้ไง ก็แค่นั้นนะก็วนไปวนมากันประเทศเราก็อยู่กันแค่นี้แหละ นะเพราะนั้นเราก็แล้วแต่จะชอบบ้านใหญ่ไหมล่ะ ผูกขาดอำนาจกันมาตลอดไปเลย อุดรธานีก็มีบ้านใหญ่บ้านโตก็เป็นตั้งแต่ปู่มาพ่อพ่อมาลูกหลานก็เป็นสมบัติประจำตระกูลกันไปหรือจะเอาแบบเลือกแบบใหม่ๆเอาคนรุ่นใหม่มาก็อันนั้นก็ พรรคสีส้ม ยังไม่เคยได้รับใช้ประชาชนเพราะยังไม่มีใครเลือกเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าพี่น้องชาวอุดรจะเลือกแบบบ้านใหญ่ นโยบายแบบป๋า ป๋ามาแล้ว นะคุณทักษิณก็ขึ้นเวทีนะ แล้วก็พูดว่าอะไรเนี่ย ผมกลับมาแล้ว ผมกลับมาแล้วครับ คุณทักษิณแกชอบพูดผมกลับมาแล้วครับผมไปเที่ยวต่างประเทศมา17 ปีครับวงเล็บผมหนีคดีครับ <laughs> ก็ขำๆกันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมหนีคดีครับโดนคดีทุจริตอยู่ 3-4 คดีผมก็เลยหนีไปอยู่ต่างประเทศ17 ปีครับไปทัวร์มา ตอนหลังก็ดูท่าทางแล้ว ผมน่าจะไม่ต้องติดคุกผมก็เลยไงเดินทางกลับประเทศ เพราะผมนอนฝันว่ากลับมาแล้วไม่ต้องติดคุกอย่างมากก็นอนโรงพยาบาลผมก็เลยกลับมาตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับ พี่น้องคนเสื้อแดงครับคราวที่แล้วผมเคยชักชวนพวกท่านไปประท้วงครับบางคนก็ตายครับตายจริงๆนะบางคนก็เจ็บครับเจ็บจริงๆนะบางคนก็ติดคุกติดคุกจริงๆนะครับ นะทักษิณก็บอกขอบคุณนะครับที่ส่งผม ถึงที่แล้วครับนอกนั้นเดี๋ยวผมขึ้นภูเขาไปเองครับ นะตอนนี้ก็คุณทักษิณก็ขึ้นภูเขาแล้วครับขึ้นไปชั้น14โรงพยาบาลตำรวจครับ ขอบคุณมากนะครับ พวกที่เจ็บจริงตายจริงติดคุกจริงนะครับผมจะไม่ลืมบุญคุณของคนเสื้อแดงนะครับ เราจะเจอหน้ากันตอนหาเสียงนะครับ นะไว้ใจผมเลือกผมนะครับ ไว้ใจผมเลือกผมนะครับ นะพวกคุณเนี่ยเจ็บจริงติดคุกจริงตายจริงแต่ผมเนี่ยชั้น14นะครับ นะครับก็ชั้น14ครับนะครับ คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนเก่งนะแกเอาตัวรอดตลอด เสื้อแดงเนี่ยตายจริงเจ็บจริงแล้วก็ติดคุกจริงแต่คุณทักษิณเป็นไงไม่ต้องติดคุกเป็นคนเก่ง นะแกเอาตัวรอดแต่ว่าประเทศชาติจะรอดหรือเปล่าก็พี่น้องประชาชนก็ลองดูเอาดูว่าลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยมาบริหารเนี่ย นะแพทองธารอาจจะรอดแต่ประเทศจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ลองคิดดูนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลองฟังดูนะครับว่าจะชอบแบบไหนถ้าชอบแบบลดแลกแจกแถม30 บาทรักษาทุกโรคนะครับแจกนะขึ้นค่าแรงอะไรนโยบายประเภทแรงๆก็ต้อง ประชานิยมต้องทักษิณแต่ถ้าเกิดว่าอุดมการณ์อยู่กับความจริง ก็ต้องพรรคสีส้ม พรรคสีส้มในการหาเสียงถ้าถึงฟังพิธาบอกว่า อุดรธานีมีมรดกโลกอยู่2 แห่ง แต่ปรากฏคนไทยทั้งประเทศไม่มีใครรู้เลยว่าอุดรมีมรดกโลก2 แห่งแสดงให้เห็นว่าที่ผ่านมานายกอบจและนายกรัฐมนตรีไม่เคยโฆษณาประชาสัมพันธ์มรดกโลกที่อุดรทั้งๆที่มรดกโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับมรดกโลกเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับแต่ไม่มีการประชาสัมพันธ์เลยฟังแล้วตกใจนะพิธาเขาจุดประกายบอกว่าถ้าเลือกผู้สมัครจาก พรรคสีส้ม พิธาจะเป็นทูตวัฒนธรรมเลย ทูตท่องเที่ยวแนะนำเอาคนมาเที่ยวมรดกโลกที่อุดรนี่ผมยังอยากไปนะผมยังไม่รู้นะอุดรมีมรดกโลกถึง2แห่งฟังแล้วตกใจนะผมต้องเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น เดินทางไปเที่ยวเมืองจีนซึ่งเต็มไปด้วยมรดกโลกเดินทางไปเที่ยวตุรกีมรดกโลกเยอะมากเดินทางไปเที่ยวลอนดอนไปอังกฤษมรดกโลกเยอะเราไม่ทราบนะครับว่าเรามีของดีแสดงว่าที่ผ่านมาคนในจังหวัดอุดรผู้ว่าราชการจังหวัดสส นายกอบจ.ทำไมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยซึ่งเป็นเรื่องแปลกนะเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยว นะรายได้จากการท่องเที่ยวคือรายได้หลักของประเทศเรานะครับอย่างอื่นเราแข่งขันสู้เขาไม่ค่อยได้ เทคโนโลยีอะไรต่างๆเราก็สู้เขาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นนี้ถือประเด็นสำคัญนะ พี่น้องว่ายังไงคิดเหมือนผมไหมครับ นะ ไม่น่าเชื่อนะครับ นะครับ นะครับเนี่ยรักพี่เดตลอดไปพี่เดพูดจริงไหมเนี่ย นะ คนก็มีรักพี่เดไม่ชอบพี่เดเป็นเรื่องธรรมดาไม่แปลกเลย โอ้โหนครศรีธรรมราชก็เลือก นะครับเนี่ยนครศรีธรรมราชก็เหมือนกันผมมีเพื่อนอยู่นครศรีธรรมราชลูกน้องผมทนายก็บอกว่า อาจารย์ครับนครศรีธรรมราชเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติเยอะ นะครับชายฝั่งทะเลก็มีอะไรก็มีอะไรมีหมดทุกอย่างนะวัดก็มีอะไรแต่ความเจริญสู้สุราษฎร์ธานีไม่ได้ นี่อันนี้คนนครก็บอกนะ มีติดชายทะเลอะไรต่างแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดสส คนในจังหวัด ทำไมไม่ทำให้นครศรีธรรมราช เจริญกว่าสุราษฎร์สุราษฎร์เจริญกว่านครทั้งที่พูดถึงชายฝั่งทะเลอะไรนครมีของดีเยอะมีพระมีอะไรต่างแต่กลับไม่เจริญอันนี้ก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นจะเลือกนายกอบจวันนี้ที่นครก็ควรจะเลือกคนที่เห็นความสำคัญของท้องถิ่น คนที่เห็นความสำคัญของท้องถิ่น นะครับเวลาเลือกนายกอบจต้องพูดถึงเรื่องท้องถิ่นไม่ใช่พูดถึงเรื่องผลงานนายกแพทองธารอันนี้ไม่เกี่ยวคนละเรื่องเลอะเทอะเปื้อน นะครับ นครศรีธรรมราชติดชายทะเลเยอะแยะแต่ไม่เจริญสู้ สุราษฎร์ธานีไม่ได้ เห็นไหมครับเนี่ยมาเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่อะไรผู้ว่าราชการจังหวัด อยู่ที่อะไรสส อยู่ที่นักการเมืองในจังหวัด นะมีศักยภาพอะไรแค่ไหนเท่านั้น บ้านผมครับนคร นะเห็นนะเนี่ยนะเห็นนะสุราษฎร์นักท่องเที่ยวเยอะอะไรเงี้ยทำไมนครทำไม ไม่พัฒนาให้สู้สุราษฎร์ได้นะครับ ผมคนนครคุณจาริกครับคิดอย่างไรครับภูเก็ต นะส้มทั้งเกาะเห็นนะภูเก็ตในเมืองนานาชาติแล้ว เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องอุดมการณ์ นะเรื่องความยากจนมาน้อยที่ภูเก็ตมันเมืองระดับ international นะระดับโลกอ่ะประเภทใช้สกุลเงินดอลลาร์ นะครับ เขากระโดงทำไมยังไม่จบ นะเขากระโดงเนี่ยเอาตรงไปตรงมาเลยมันมีความขัดแย้งระหว่างส่วนราชการสองส่วน ถ้าส่วนราชการสองส่วนมันเห็นตรงกันก็จบแล้วกรมที่ดินกับการรถไฟ กรมที่ดินก็อยู่ภายใต้การดูแลของพรรคภูมิใจไทยที่ชื่อคุณอนุทินคุณอนุทินกับคุณเนวินเป็นอะไรกันล่ะ นะครับนะเป็นคนสนิทกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นกรมที่ดินเขาไม่เห็นด้วยกับการรถไฟการรถไฟขึ้นอยู่กับใครล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อไทย นะและที่ดินเนี่ยขึ้นอยู่กับภูมิใจไทยภูมิใจไทยเกี่ยวอะไรกับตระกูลชิดชอบก็ไปคิดดูสองกรมนี้จึงเห็นไม่ตรงกันในเรื่องข้อกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย ถ้านายกแพทองธารนะ ใจถึงนะเรียกสองหน่วยงานมาคุยก็จบแล้วแต่นายกแพทองธารกล้าเข้าไปยุ่งไหมล่ะ เพราะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับมันก็เลยข้อกฎหมายก็เลยไม่จบสิ้น ผมพูดลอยๆแค่นี้แล้วกันพูดมากเดี๋ยวก็โดนฟ้องหมิ่นประมาท นะครับก็เอาว่าก็หน่วยงานราชการยังไม่คุยกันเลยเป็นไง นะครับเข้าใจนะ ว่ากันไป นะพี่เดก็พูดตรงไปตรงมานะเราไปนั่นไปนี่เดี๋ยวเขาก็จะมาฟ้องร้องเรานะครับพี่เดให้ความรู้ นะครับดีไหมครับรายการพี่เด นะ จุกรูจุกรู นะครับ สบายสบายนะครับ นี่เท่าไหร่แล้ว 9:30 นน่าจะพอแล้วไหมใครมีปัญหาข้อกฎหมายร้องทุกข์ร้องเรียนคดีความไม่คืบหน้าถูกข่มเหงรังแก นะครับหรือว่า อยากจะเอาข้อมูลของท่านนำเสนอไปยัง นักข่าวก็ส่งข้อมูลมาให้ผมได้ ผมก็จะส่งไปให้นักข่าวให้ได้นะเพราะว่าผมมีกลุ่มนักข่าวอยู่ประมาณสักเกือบ300 คนทุกช่องใครมีข่าวมีคอนเทนต์มีอะไรต่างๆที่ดูแล้วเป็นประโยชน์ มีประเด็นน่าสนใจก็ส่งมาให้พี่เด นะจะส่งทางจดหมายก็ได้เข้ามาก็ได้พอได้ข้อมูลเสร็จผมส่งให้นักข่าว นักข่าวเขาก็ไปขุดเจาะนะไปขุดไปเจาะไปขุดไปเจาะไปแฉไปอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจผู้มีอิทธิพลกลั่นแกล้งนอกระบบมาเฟียยาเสพติดอะไรต่างนะครับกลโกง กลั่นแกล้งประชาชน นะอะไรต่างๆนะครับมีอะไรก็ส่งมาพี่เดก็ส่งให้ยังไปยังสำนักข่าว สำนักข่าวเขาก็เอาไปตีแผ่ตีอะไรต่าง นะครับเพราะฉะนั้นรายการพี่เดก็เป็นรายการที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน นะครับนะครับ นะครับ มีอะไรส่งมาเลยครับนะครับนะครับ นะครับ ก็อย่าไปด่าอะไรใครมากนะครับ สารพิษมันจะหลั่งในร่างกายด่าทุกวันในวันละมะเร็งจะกินซะก่อนนะเป็นห่วง เราไปตรวจสุขภาพที่มะเร็งไปถึงขั้นตอนไหนแล้วทำสุขภาพจิตสุขภาพใจให้สดชื่นจุกรูจุกรูจุกรูพี่เดไปก่อนแล้วครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา นะครับคิดดีทำดีได้ดีอย่าเบียดเบียนผู้อื่น นะครับอย่าดินทาให้ร้ายผู้อื่นนะครับ